ก็สวัสดีครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับบ่ายสามหมดงานแล้วครับไม่ได้หมดครับ เหลืออีกเยอะครับงานแต่ว่าเกี่ยวไม่ได้ครับ ครับ เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวไม่ได้
ทำไมนะ
เออ
มันเป็นอย่าง
มันมีรถ
พ่อกันหมดเลย
เออ มันมีรถมารับ
ครับผมเล่นมาเนี่ย
ก็ หมดงานครับไม่ได้หมดครับงานเลยเยอะแต่ว่ารถพ่วงวิ่งไกลครับวิ่งเจ็ดสิบโลครับ ก็นี่แหละสาเหตุที่ผมเปลี่ยนนายหน้าครับเอ่อ ถ้านายหน้าโนเนมหรือเส้นไม่ใหญ่หรือไม่ซื้อเองก็ไม่มีสิทธิ์เกี่ยวครับเพราะว่า แถวนี้เขาไม่รับซื้อครับเอาง่ายว่าไม่ใช่ไม่รับซื้อครับติซื้อครับ ที่นี่ติซื้อ แล้วก็เรา ก็ถือว่าโอเคครับเจ้าของไร่แปลงนี้ล็อกรถของเขาอีกยี่สิบ อีกสามสิบไร่ครับเขาจะเอาคันนี้เกี่ยวต่อ ก็เขาพอใจครับพอใจพอใจการเกี่ยวของเราครับ ก็ปกติ ปกติเราจะไม่ได้เกี่ยวอย่างนี้ครับ ปกติต้องสลับกันครับแล้วแต่นายหน้าจะสั่ง แต่เจ้าของแปลงสั่งล็อกรถครับเอาคันนี้เหมือนเดิมพรุ่งนี้อีกยี่สิบแปดไร่ เก็บพับห่านหมอลำครับ
ไม่มีใครให้ด่า
<laughs> กำลังมั่นบ่ ฮะ กำลังเคลิ้มเลย ของเพื่อนอีกแปดไร่นี่ ตัวนี้ ป้าล็อกล็อกรถเข็นด้วยนะครับ ล็อกรถเข็นด้วย
ล็อกรถเข็นเป็นไงอ่ะ
เอาคันนี้ด้วย
ไม่เอา
ฮะ
ไปแล้วหนีแล้ว
ว้าวอ้าว
ป้าไงป้าต้องบอกพี่โนงนะ
หมดครับ ก็ ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่
ครับผมแปลงนี้ก่อนเหรอ
เขาบอกว่าให้มาลองแปลงน้อยก่อน
แปลงนี้เหรอ เออใช่เนาะมันจะได้ไม่หนักเผื่อไปเติมแปลงใหญ่ คอยให้เจ้าเบิ้งยังพี่น้อง เจ้าเบิ้ง เจ้าเบิ้งครับนี่หุบเขาครับที่นี่ดูครับ หน้าผาเลยนะครับหน้าผาเลย ลึก ลึกมาก วันนี้ก็ได้สิบแปดไร่ครับแปดไร่ ก็ มัน มัน ยังไงครับมัน ก็นี่แหละที่เราเปลี่ยนนายหน้าเพราะว่า ถ้านายหน้าไม่รับซื้อเองตีราคาเองก็ลานเขาจะไม่ซื้อครับลานเขาจะไม่รับซื้อ เนี่ยรถพ่วงไปลงต้องไปเจ็ดสิบโลนะครับไปเจ็ดสิบโล ถ้าจะเทเข็นใส่หกล้อแล้วก็ไปเทแถวนี้หมดไม่ได้งานครับนี่ก็ คือเหตุผลที่เราต้องเปลี่ยนนายหน้าครับเพราะว่าเจ้าของไร่เขาเล่าให้ฟังเองเลยครับ ก็แอบดีใจเล็กๆครับว่าเราเป็นน้องใหม่อะเรามาก็เจ้าของไร่พอใจครับพอใจเกี่ยวแปลงนี้แปลงแรกแล้วก็ข้างในอีกแล้วก็อีกยี่สิบกว่าไร่ พรุ่งนี้ก็มาเก็บแปลงนี้เหมือนเดิมแต่วันนี้ต้องกลับครับ ก็งานงานมันงานรถเข็นมันมันวิ่งไม่ได้มันไม่ทัน ตอนนี้มีอยู่ห้าพ่วงห้าพ่วง วิ่งไม่ได้ครับ ชอบรถเข็นคันนี้มากเลยครับ <laughs> บอกเจ้าของไร่ล็อกรถเข็นด้วยครับเจ้าคันนี้เจ้าของไร่ก็จะเอารถเข็นคันนี้ครับแบบ กล้าเข้ากล้าถึงแล้วก็เคลียร์งานขาดครับ support รถเกี่ยวดีมากครับมันต้องอย่างนี้ครับเจอ แล้วบางทีก็มันไม่ใช่หน้าที่อะไรของเขานะครับ ที่เขาจะต้องมา support อะไรขนาดนี้ส่วนมากรถเข็นก็จะมายืน ยืนยืนนั่งนั่งแบบไม่ค่อยสนใจ อันนี้อ๋อกลัวรถเกี่ยวได้อุ้มครับกลัวรถเกี่ยวช้า ลากเข้ามาข้างในอย่างเดียวครับ ลากลูกดูแปลงนี้ไม่น่าเข้ามาครับเข้ามาเฉยเลย วันนี้ก็ได้แค่สิบกว่าไร่ครับก็ นี่แหละครับมันก็เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งที่เราเปลี่ยนนายหน้าครับเพราะว่าเราก็ต้องเอาตัวรอดครับเราก็ต้องมีหนี้มีสินเราต้องหางานหาเงินเกี่ยวหาเงิน ก็แถวนี้ก็ นายหน้าโนเนมธรรมดาจะเกี่ยวเองขายเองเหมือนเจ้าของไร่บอกไม่ได้ครับเจ้าของไร่บอก เขาไม่มีสิทธิ์มาหารถเกี่ยวแล้วก็เขาไม่มีสิทธิ์มาเข็นเองครับเพราะว่าทะเบียนที่เข็นก็ เถ้าแก่ต้องล็อกล็อกทะเบียนรถที่เข็นข้าวโพดไปด้วยครับเข็นเอง แล้วก็ส่วนมากรถเข็นเขาไม่ได้ตังค์นะครับจะเป็นเอ่อนายหน้าเอามาเข็นเองเงี้ยเขาซื้อเอง มัน นั่นไง ข้าวโพดความชื้นมันมันยังไม่ได้ครับอายุมันยังไม่ได้เท่าไหร่ เมื่อเช้าก็โอ้โหฝักเขียวเลยครับ ฝักเขียวอ่ะ แต่ก็นายหน้ายังเคลียร์ได้ครับ เมื่อวานก็เกี่ยวแบบ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วความชื้น แบงนี้ก็ เขามาหารถอยู่ครับเขามาดูอยู่เขาบอก รอดูรอดูครับเป็นยังไง ก็ไม่ลึกมากครับผม งานนะผมสู้ได้ขอแค่มีงานครับไม่ใช่ว่า งานนี้แปลงหินเราลงเราไม่เกี่ยวผมไม่เคยเกี่ยงครับ ถ้าจะหนีก็จริงๆก็มันจะจมนี่แหละครับ ก็หนีครับ อืมแปลงนี้ก็น่าเกี่ยวครับแต่แปลงนี้เขียวครับยังเขียวอยู่ อืม บรรยากาศดีครับ ก็เป็นประสบการณ์ครับผมเรายังไม่เก่งครับเรายังจับนายหน้าเก่งๆไม่ได้ครับแต่ ถ้า เราเจอนายหน้าเก่งเราก็ต้องพัฒนาตัวเองครับทำรถให้มันถูกใจชาวไร่ครับ เขาดูการเกี่ยวนะครับก็นายหน้าบอกว่า ไล่หนีมาแปดคันแล้วครับไล่รถเกี่ยวหนี บางทีมันไม่ได้ก็ไม่ให้ไม่ให้เกี่ยวครับ เดินเดินออกไปขึ้นข้างหน้าครับ ก็ถ้ามันติดต้นนั้นก็น่าจะไปได้ กลับไปที่พักกันครับวันนี้บ่ายสามกลับ เกี่ยวต่อไม่ได้ครับ ไม่มีรถเข็นครับรถเข็นมาไม่ทันครับต้องค่ำน้องว่าน่าจะมืดนะพี่ผมกว่าผมจะได้กลับมาเจ็ดสิบน่าจะร้อยห้าสิบโล แล้วน้องต้องไปชั่งเลยครับ ต้องไปชั่ง อ่าก็ประเดิมงานวันแรกครับถือว่าตั้งแต่เกี่ยวข้าวโพดมาผมว่าคนนี้เก่งครับแล้วดูคล่องแคล่วมากครับ เคลียร์งานขาดอ่านงานเป็นแก้ปัญหาสถานการณ์เป็น เก่งครับเก่งคล่องพาผมไปดูงานแบบปุ๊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 บเลย อ่านงานเก่งมากครับ อันนี้ก็ เถื่อนครับเถื่อนมาก มันต้องแข่งราคากันแข่งเอ่อ แข่งตัดงานกันแย่งงานกันครับ แล้วก็ถ้าไม่ปล่อยพันปล่อยอะไรนี่ก็ไม่มีสิทธิ์มาเกี่ยว แล้วก็ถ้ารถไม่ดีก็นายหน้าก็ต้อง control ให้ได้ ก็มันเอาเข้าตรงๆก็ผมว่า เกี่ยวข้าวไม่ ไม่ค่อยเจอเจ้าของไร่ไร่ขึ้นนะครับเพราะว่า ข้าวมันเกี่ยวใส่ในน้ำในตมบางทีมันร่วงมันอะไรก็ เขาเหยียบทิ่มเลยครับ แต่ข้าวโพดมันไม่ได้ครับมันเห็นเห็นเลยครับถ้ามันออกมันอะไร เนาะ นี่ก็เป็นหนึ่งหน้างานเราครับ งานมีแต่ไม่มีปัญญาเกี่ยวครับก็เป็น รถบรรทุกรถพ่วงรถพ่วงต้องวิ่งครับข้าวโพดดีมากครับไร่ละตันกว่าสองตันครับ ก็ต้องถือโชคดีครับได้อยู่กับป๋าโหนกครับป๋าโหนก